ดีค่ะบ้านสวนเรืองรองนะคะ ป้าจะมาดูพามาดูวิธีการที่ป้าปลูกตะไคร้เอาไว้เพื่อคลุมดินนะคะ ในร่องของกล้วย นี่ก็คือต้นกล้วยนะคะ ป้าก็จะปลูกยาวไปเลยกล้วยแล้วป้าก็มาสลับตะไคร้ปลูกอย่างนี้ได้ประโยชน์อย่างไร ก็คือนี่ค่ะ ใต้กอตะไคร้จะไม่มีหญ้ารกแบบข้างนอกนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตะไคร้จะคลุมนี่ค่ะด้านนี้ นี่ค่ะ เราก็ไม่ต้องไปถอดหญ้าเยอะถ้าเราเอาตะไคร้ออกก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เอาใบไม้ตะไคร้เนี่ยเอาใบตะไคร้และใบไม้นี้นะคะ มาวางตรงกลางๆเลยค่ะ เพื่อที่จะมาทับหญ้า หรือว่ากอตะไคร้เก่าเห็นไหมคะเวลาป้าขุดตะไคร้ออกป้าก็จะทำเคลียร์พื้นที่ให้สะอาดไปเลยเคลียร์ให้สะอาดไปเลย พร้อมที่เราจะลงตะไคร้ใหม่ หรือเราจะปลูกอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะอยากปลูกนะคะ พืชในร่มหรือเราจะเอาพริกมาปลูกตรงนี้ก็ได้นะคะ เอาพริกหรือมะเขือพวงนี่ก็ได้ค่ะมะเขือพวงก็จะชอบร่มมากๆนะคะมะเขือพวงแบบนี้ เอามาปลูกไว้เอาไว้รับประทานเองค่ะ ถ้าทานไม่หมดเราก็เอาไปแบ่งปันหรือว่าไปจำหน่ายก็ได้นะคะสำหรับในร่มกล้วยก็จะสามารถปลูกได้หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นกะเพรานี่ป้าก็ปลูกได้นะคะนี่ถ้าเราอยากปลูกกะเพราเราปลูกได้ไว้ทานเองแบบนี้นะคะ ปลูกได้แล้วหนึ่งเราก็ได้ดินดีด้วยค่ะ ดินดีจากไหนทราบไหมคะนี่ป้าก็จะให้เด็กเขาเก็บใบไม้มาให้อย่างนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเอามาห่มต้นกล้วย เราต้องวางเป็นแถวข้างๆต้นกล้วยไปก่อนนะคะ พอใบไม้เขาเย็น เพราะว่าใบไม้นี่นะคะ เขาจะไปหมักตัวเองให้มีความร้อน ถ้าเราเอามาวางเลยทับเลยทีเดียว เขาก็จะมีความร้อนไปโดนต้นไม้ของเรา เพราะฉะนั้นเรามาวางขอบๆก่อนเลยค่ะ วางเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว พอเขามีความเย็นนะคะ เราก็ตลบเขาไปในต้นกล้วยได้ ต้นกล้วยของเราถ้าฝนไม่ตกมีน้ำค้างเขาก็จะอมความชื้นเอาไว้ทำให้ต้นกล้วยของเรางอกงามแบบนี้ค่ะ เป็นแถวแบบนี้ค่ะ ต้นกล้วยของป้า วิธีพึ่งพาตนเองก็คือ เป็นแนวคิดของเราเราก็ไม่ต้องทิ้งใบไม้ ใบไม้อย่าเผา เอามาห่มต้นกล้วยเอาไว้เลย ช่วยให้เราลดการรดน้ำของเขา ก็จะมีประโยชน์กับตัวเรา แล้วก็มีประโยชน์กับต้นไม้ด้วยนะคะ ต้นไม้ของเราก็งามแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งวิธีก็คือต้นกล้วยเขางามเกินไป เราก็ต้องตัดออกนะคะ ต้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว เราก็ต้องเอารอบที่สองเอาไว้แค่3ต้นพอนะคะ รอบที่สองเอาไว้3ต้น รอบที่สามเราก็ควรจะเอาไว้แค่2ต้น ต้นนี้เราควรเอาออก เดี๋ยวป้าก็จะออกค่ะ ตัดไปแล้วค่ะนี่รอยตัด ตัดไปแล้วแต่เขาก็งอกใหม่ เราก็สามารถตัดไปอีกได้ ตัดเอาไปไหน เราก็ไม่ต้องเอาไปไหนค่ะ เอามาวางตรงนี้เลย เอามาห่ม เอามาวางเป็นแถว เหมือนเราที่เราเอาหญ้ามาค่ะ เอาหญ้ามากองแบบนั้นนะคะ เอามากองแบบนั้นเลย แบบยาวๆเหมือนที่ป้าบอกเมื่อกี้อะค่ะ ไม่ต้องเอาไปไหนไกล เอามาวางข้างๆนี่ค่ะ ข้างๆต้นกล้วยเพื่อที่เขาจะได้มากลายเป็นปุ๋ยนะคะ เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากที่ดูป้าลองจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ